ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม
อยากกินมะนาว
ผัดเผ็ดปลาดุก
เอ้ยอยากกินแตงโม
อ๋ออยากกินแตงโมเหรอ ปิดประตูปิดประตู
มันจะเข้า แม่ หนูเริ่มปิดประตูพ่อ
จ้าจ้าจ้า หนูจะกินแตงโมเหรอ
ได้
เดี๋ยวพ่อเอาจานมาให้
เดี๋ยวพ่อเอาจารย์ให้ เบาเสียงหน่อยเบาเสียง เบาเสียงหน่อยลูก
อ้าว
เบาเสียง
นี่เหรอ แบบนี้เหรอ
ใช่
ว้า
อาบน้ำสาหัวแล้วพี่น้อง นี่แหละ
สวัสดีค่ะก่อน
เจ้าวันนี้จ้า
มากินอะไรคะ
กินแตงโมค่ะ
กินแตงโม โอ้ยหน่วยนี่บ่แดง
อืม
หน่วยที่แพ้ว่าพาอยู่ลาดน่ะแห้งแดงคัก มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง กินง่ายๆนี่แหละจะสิกินหยังมึงของหวาน โง่ โง่ที่ต้องตำ
เขียนบอก พ่อออกมาทั้งแม่
ฮะ
ออกมาทั้งแม่
สวัสดีนะครับพี่น้องนี่ผ่อนเสียงไง
นี่เบาเสียงอีกหน่อย
ผัดเผ็ดปลาดุก ไปฮับนี่เลยก็ซื้อกับข้าวมาอันนี้ ซีนหลอด
พอเลยเหรอ
ปลาที่ทอดจะซีนหลอดกินกับข้าวนี่ล่ะ บัดนี้ พี่น้องก็สิบ่เห็นโอ้ยทอดจะซีนหลอดกินกับข้าวมันก็สิบ่ได้อรรถรสเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าพูดถึง ถ้ากิน ทอดจะซีนหลอดนี่จะเนื้อแดดเดียวนี่กินกับข้าวก็
ทอดเต็มพระถาดเนาะ
มันก็อิ่ม เต็มพระถาดเลย
จังที่ดูสวยงาม
มันก็เนาะ
ถ้าทอดเท่านี้กันแน่นอน
แม่น
ต้อง ทอดเต็มพระถาด
ทอดเต็มพระถาดแบบนี้
กินบ่หมด
จะเฮ็ดให้ เสียของ
อืม ฮะ
ของห้อง
เอานะ
โอ้ยฮ้อน บ่ได้อยู่สวนสนุกนะ ของเรียนลูกไว้
มื้ออื่นจะหยุดอีกเหรอ
นี่หยุด
นี่หยุด แต่ว่าแค่มันจะหยุดอ่ะ
อันนี้หยุดโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเพิ่น ไปแข่งกีฬา
แล้วกุม
กลุ่ม บัดนี้ที่แล้วแข่งกีฬาสีภายในโรงเรียน อ๋อ ปลาดุกหน้าได้หนึ่ง ปลาดุกหน้า เห็นปะ ตัวหนึ่งน้อย
นะ
สาหลุมสาสั่งปลาคอน ตอนข่อยไปส่งปลารถไม่ใช่ทิพย์ได้ปลามาคู่หนึ่ง
แล้วมาใส่
ปลาคอน
แล้วเอาคู่มาใส่
ฮะ มันน่าก็เหรอ
นั่น เราออกมานะเหรอบอก
เจ้าบ้านเราไปงานศพพ่อแม่นเลย
แล้วคือว่าเราไปบ้านน้องแฟน
เราจะไปหยังบ้านน้องแปน หรือเรามาจากบ้านน้องแปนเหรอ
อืมเขาเจ้าบ่ทันได้เอามาแหมเจ้าบ่ทันได้เอามาเราเลยมาเลยมานะ
เอาผักกระเดาด้วย แซ่บ กินแต่เนื้อกับข้าวก็แซ่บ พ่อมัดผมให้ลูกเนี่ยไปแก้หรอมันเปียกเหรอ
มันบ่ทันได้แห้ง
อาจารย์ละ เอาปลามาใส่มันน่ะปลาขวัญนั่นเดี๋ยวไปปล่อยมัน กูละ
ถ้าตัวน้อยเราก็เอาไปปล่อย
หยิบปลาหน่อย
มื้อเช้า
โอ้ย
มื้อเช้าย่างออกมา ถามหาเจ้า
พูดอะไร
มีเทียบ
เจ้า
เกี่ยวกล้วยเอาอ้อยมาให้
เอาอ้อยมาปลูก อ้อยกระถินเพื่อนนี่ไหมพี่น้อง
เอาขวดน้ำแม่มาให้
คุณน้ำยัง
ขวดน้ำเปล่า
เพื่อเฮา
เออให้เอาไปกรอกน้ำนั่นไปว่าไปว่าเอา
คือบอกไปขาย บอกเรา
เราก็เลยเอาไปเฮ็ดเอาไปกรอกเอง เอาบ่แบ่งกันคนละครึ่ง วางไว้ให้ลูก
ไม่กินก็วางแล้ว
เอาคนละครึ่งซั่น แต่ว่าบ่จะเอารวด
พี่บัตรเพิ่นกำลังเตรียมงาน
อืม
เฮ็ดบุญหา ปู่
เดี๋ยวแม่เอาให้
อยากกินมันก่อน
มันมาจากไหนอ่ะข้ามันเยอะ
ก้าวมานี่หน่อยแม่
แซ่บไปเนาะ นี่เขาอิ่มเหมือนอยู่ก่อน ตัวตัน ตัวตันของพ่อ
กินก็ตามด้วยผลไม้เอา
ผลไม้
ผลไม้อะไรคะ
Watermelon.
โอ้ watermelon เก่งมาก
สอบ ถ้าตัวหน่อยเฮ็ดไว้ ตัวหน่อยสิเอามันพวกหยาบๆนะพี่น้อง พวกที่มีเอ็นพวกที่มีอันนั้นไหม พวกที่แพ้ว่าคัดออกมากไหม
แซ่บ
ให้ว่าคน ยำมันได้ยังวะแม่
ได้น้ำนัว
แต่ว่ามันจีเหนียว <laughs> แต่มันแสบนะแม่กินกับข้าวนะ บ่รู้วะ ตัวหน่อยมักแนวนั้นนะ เนื้อหยาบๆนะ เนื้อที่แพ้ว่า เราเลาะออก มันมา เป็นหัวสั่น <laughs> ตอนนั้นแซ่บ
พ่อลูก
อิ่มเลย
บ่พ่อลูกไปที่เดียวไปหาแนวรัดผมให้ก่อน
กินแตงโมว่ะ
พ่อพี่เงียง
ดิ แม่มาผมให้แป๊บนึง ผมเป็นเปียกมันสาหัว เออผมเลื่อนมากเลยไปเลยข้างนอก ตัวสีหน้าห่อนแห้ง เอาเข้าอีกแม่
พอแล้วจะเอาบ่
เข้าอีแม่ภาพมาเขาให้บ่
บ่
เจ้าคือบ่หุงมึงอ่ะ
เอาอันนี้เดี๋ยวหน่อยนึงก็เลยสิหุงก็เลยหุงให้เบิด
เออ เขาไม่แล้วนะ
เจ้าเอาเขาบ่
เสียดาย
เอาบ่
เอามาอีกจังหน่อย เราให้ไม่หุง
แม่กระต่ายสวยๆอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แม่
โอ้กระต่ายสวยจังเลย
ก็บอก หุงแล้วบอกว่าท่านมันหอมคักก็ได้มั้ง
น้ำใจ เฮาให้เพิ่นเพิ่นให้เฮา
ไปเล่นน้ำเนี่ยบ่อยากให้กลับบ้าน
บอกว่าบ่ทันได้ล้างถ้วยบ่ทันได้หุงข้าวเดี๋ยวจังหัวแต่3 โมงหัวแต่4 โมงหนึ่ง
มีหยังก็อยาก เอามาให้เฮากิน การให้เฮาบ่กินช่วยกินนะเขา เดือ
เฮาไปเฮาก็มีน้ำใจเฮาเฮาก็มีของติดไม้ติดมือไปฝากเพิ่น
พบกันไม่ได้หวังผลประโยชน์มันก็
ก็ดีเลย
อืม
มันก็ใจให้กันนะ
อืม
มันก็แบบ
เนี่ย
มีหยังก็หาสู้กันกินจังซี่นะ
มีคำแนะนำมีความหวังได้ดีไหม
หมดแล้ว
มีแต่สิ่งดีๆไหมใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวแมวค่ะ เราบ่อยากให้กลับหลายแน่ๆว่าจะให้นอนด้วยไหมล่ะ <laughs> พี่เนียนถาม ใช่ไหม นี่เนี่ยถามยายภาพใช่ไหม ว่าอะไร จะให้เนเน่นอนด้วยไหมเหรอ
ใช่
ยายภาพไม่อยากให้กลับเหรอ ยายภาพว่าไง
อ้าไม่อยากกลับ
<laughs> แล้วเนเน่บอกว่าอะไร
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านมีบ้านอยู่
หนูจะกลับบ้านหนูมีบ้านอยู่ <laughs> แล้วหนูบอกยายภาพว่าอะไร จะให้หนูนอนด้วยไหมล่ะเหรอ มันไม่การถามแล้วจะนอนไหมล่ะคุณเนี่ย
นอนกับย่าไม่ได้นะ ย่าไม่ชอบแอร์ไว้นี่มาเงินเลย
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็ คือจังว่า
บ่มักแอร์หรอกผู้เฒ่า เด็กน้อยมักเด้อบัด
เพชรยังบ่ค่อยมัก มักอยู่ยามร้อน ยามหนาว โอ้ย เย็น อากาศเย็นๆ ส่ำใดส่ำหนึ่ง ห่มผ้าขึงหัวขึงท้าย
ยามร้อนก็แก้ผ้านอนเลย แค่ว่า แก้ผ้านอนเลยนะ
เห็นว่าก็ใส่เกงในอยู่
แม่รู้ทำไมตามันออกได้
ว้าย แม่กลัว
เว้าเล่น ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า